ทุกคนคะ ทุกคนเคยเครียดกับอะไรมากๆไหมคะ เครียดจนเก็บเอาไปฝันอะไรทำนองนั้นนะคะ วันนี้ Seriousteller ก็มีเรื่องราวชวนหลอนมาเล่าสู่กันฟังค่ะ วันนั้นก็เป็นวันที่เรานั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมทั้งวันเลยค่ะ ทั้งจ้องหน้าจอ ทั้งหรี่ตามองรายละเอียดจนปวดตาไปหมด หลังเรานี่มันก็ดังกรอบแกรบไม่หยุดเลยค่ะ แต่ก็อดทนทยอยทำงานไปทีละนิด กว่างานเราจะเสร็จมันก็เลยเที่ยงคืนไปแล้วค่ะ เราก็มานั่งเซฟงานแล้วก็อาบน้ำเราพักผ่อน หยิบนิยายมาอ่านได้สักพักหนึ่งเราก็เผลอหลับไป แล้วเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกเหมือนมีคนมาสะกิด เรางัวเงียลุกขึ้นมา ก็มีร่างของคนคนหนึ่งพุ่งเข้ามาใส่ เป็นผู้ชายหน้าตาดุๆ ตาแดงๆ กำลังจ้องมองเราในระยะประชิด เราตกใจเด้งตัวหัวโขกกำแพงสลบไป พอลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าบรรยากาศเหมือนที่ตื่นครั้งก่อน เราก็เลยเปิดคอมขึ้นมาเช็คดู แล้วก็เห็นว่างานที่ทำไปมันเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนนอนแล้ว ก็ได้แต่สงสัยว่าเขาจะปลุกเราขึ้นมาทำไม เราก็ก่นด่ากับอากาศอย่างโมโหก่อนจะล้มตัวลงนอน ใครชอบเรื่องเล่าแบบนี้ก็ติดตามต่อได้ใน Seriousteller เลยนะคะ